อิรชาคตะรสาติหังจะโตโรทินัง ปีสัมระโรปุสัทธพุทโสมานะกริราโถ พะสัมสัมวิสเทภะคพุทธปันทัวธรรมวคะวาโถโนอะมะมะวาอวิสนุสานุสติ อะระหังนะพิกโมกลับพุทธขยับทาเสริมยะเติมสิทธิสิทธิ พระพุทธังรักษาพระธัมมังรักษาพระสังฆังรักษาพระพรหมเทวารักษาไว้นะมะพะทะมะอะอุนะโมพุทธายะนะชาลีติอะระหังพุทโธนะปัทมังพินทุกังชาตังนะพลิกดินทุติยันตังตะเมวะจะโมพลิกฟ้าตะติยังเพชรฉลุกันเจวะพุทธพลิกชะตา จัตุถังอังกุสัมภวังทาภิกราศีปัญจตังยะพลิกชีวีสิทธิฤทธิเทวาประสิทธิเม